ครบรอบ 1 ปีการจากไปของหมอลำสาว อินแต่ง แก้วบัวลา เมื่อวันที่ 21 กันยายน ปี 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดข่าวช็อกวงการเพลง เมื่อมีรายงานว่าหมอลำสาว อินแต่ง แก้วบัวลา ราชินีหมอลำเมืองลาว วัย 30 ปี เสียชีวิต โดยการกระโดดลงแม่น้ำ โดยเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีที่แล้ว มีคนไปพบรถจอดอยู่ที่สะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่น เมืองปากเซ จากการตรวจสอบเป็นรถของหมอลำสาว อินแต่ง แก้วบัวลา แต่ไม่พบเจ้าตัว เจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ได้ร่วมกันช่วยกันค้นหา ท่ามกลางแฟนเพลงที่รอลุ้นให้เกิดปาฏิหาริย์ กระทั่งวันที่ 21 กันยายน 2565 ทางเจ้าหน้าที่ได้พบร่างของหมอลำอินแต่งแล้วในเขตแขวงจำปาสัก สำหรับสาเหตุ เชื่อว่ามาจากปัญหาหนี้สิน เนื่องจากก่อนที่จะพบรถของอินแต่งที่กลางสะพานนั้น อินแต่งได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องเพื่อนๆ ที่ทำให้เดือดร้อน รวมถึงเจ้าหนี้ที่ตัวเองไปกู้ยืมเงินมา และตัวเองอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว พร้อมกับขออโหสิกรรมทุกคนด้วย ซึ่งในโพสต์ดังกล่าว ก็มีผู้คนมาให้กำลังใจหมอลำอินแต่งเป็นจำนวนมาก ซึ่งเหตุการณ์นั้นนับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำ เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังของอินแต่ง แต่ประกอบกับช่วงเวลานั้นมีสถานการณ์โควิด ทำให้หมอลำไม่สามารถออกทำการแสดงได้ จึงเชื่อว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมอลำสาวคิดสั้นฆ่าตัวตาย นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำทั้งสองฝั่งลาวและไทย สำหรับผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมอลำอินแต่งนั้นก็คือเพลง เช้าสอง แลงสาม ขณะนี้ก็เป็นเวลาที่เธอเสียชีวิตครบ 1 ปีแล้วนะครับ ช่องบ่าวนาบ้านก็แสดงความรำลึกถึงน้องอินแต่ง แก้วบัวลา ด้วยการนำผลงานเพลงของเธอมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ช่องบ่าวนาบ้าน ก็ขอให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องบ่าวนาบ้านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวนาบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แก้มอ่อนๆ แก้มเจ้าอ่อนๆ ภูสะเหล่าแม่นบ่อนศูนย์ปฏิบัติธรรม ไผก็ยังจดจำ การกระทำบ่ได้ขาด พี่น้องลาวซาวญาติมาสักการะบูชา ปรารถนาเอาผลบุญ ระนึกถึงคุณศีลคุณธรรม มาปกกั้งบังขมอม ย่อมือน้อม บทนี้ขอลำพรรณนาเรื่องความเป็นมาแต่สาผ่านนานมาแล้ว พระครูบุญทองวิปัสไส ผู้เพิ่นไกลจากแล้ว นิพพานพุ้นบ่ต่าวมา มีแต่ฝูงออกตนญาติโยม ผู้นับถือทุกถ้วนหน้า พากันยกยอมือ